มาก็รู้เวลาอยู่
มาเด้อมาเยอะกลางวันแสกๆมาเด้อ
ไม่ใช่กลางวันเรามาจากสวนเนาะคนไปสวนมา
แก้เหนื่อยแก้เหนื่อยจากสวนมาจากสวนแล้วไง
มันเรียกว่าไล่แมงแมงลุงแมงลุงแมงยุมแมงยุมอะไรวะ
จิ้ม
โอ้วาดเลยเดี๋ยวนี้เลย
มาวาบไหมล่ะ
ติดเกลือน้ำบักข้อบ่ค่อยเปรี้ยวดอกเป็นน้ำปลาหวานน่ะสุดยอด
วับวาบอยู่แล้ว
ว่าเจอซื้อไปสวนดาแล้วเมื่อกี้นี่
อะไรนะ
เรือนั่งต้นมะขาม
มะเกลือพริกเกลือ
เบียร์
ซื้อไปแล้วเนี่ย
บอกว่าว่าจะไปก็
เอาถ้า
แบนหมดแบนหมด
กินอยู่นู่นเดี๋ยวพอดีพอดี
แบนหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาแต่โทรศัพท์แบนหมด
บอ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 อันนี้
เวิร์ดเวิร์ด
ไม่เมิดก็นี่เดี๋ยวชาติอยู่นี่เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่เมิดไอ้นั่น
มีนา
ที่เราถ่ายคลิปไว้ แล้วคะนี่คล้ายๆกับไอ้
แล้วแก้วที่เขาทิ้งแล้วมาให้แม่ดูสิ
ไหน
ถุงของลุงน้อยก็ได้วะอ๋ออยู่กับลุงน้อย
ไอ้น้อยกินเนี่ย
จะแก้วเอาแก้วอะไร
ฉันคิดใส่อันนี้ถุงใหญ่พูดเว้ยมาเออ
เนื้อถุงใส่กับเข่าวเข้ามาได้อีเนี่ย
เดี๋ยว บอถุงฉันไม่ เวลาฉันซื้อของมาฉันก็เอามาของได้บ้างของได้ดีเดอาก็เหือได้เอ้านั่งรอแมงวันฉันนี่
ไม่มีที่หอย
เมื่อกี้ไปรีสอร์ทมา <laughs> กับข้าวหมา
ถ้วยมาเนี่ย
ไปหมา <laughs> ใส่กับแก้ม
โอ้ยดูกระดุมว่า
กับ
โทรศัพท์ล่ะ
กับแก้มอย่างดีเด้อนี่
ไม่ต้องแม่ดูนี่อยู่
ตะข้อ
แล้วดูแล้วแม่ไม่ดูอ่ะ
กับแก้มอย่างดี
กินอย่างเดียวเลย
หากินที่ไหนมีเด้อกับ
อันนี้ในหมู่บ้านเด้อหมู่บ้านตัวเองนี่แหละ
ใบของบักตั้มแตกสาม
มี
ไม่ได้ตาม
เขาอ้อมนู่นครับจากนู่นอ้อมมาเนี่ย
มี มีเจ็ดสามออกสิ
อ้อมไปนี่กัน
อืม ไม่ได้ตาม ไม่เหลือ
เหม็นอร่อยไหม
ร้อยเด้
อร่อยอยู่แล้ว กินน่ะ อร่อยทั้งนั้นแหละ กินแล้วก็นอน
มันถามยายอร่อยไหม
นะ
อืมอันนี้ชาติอยู่ นี่นะพริก วันนั้นนี่ตุ๊กแกอีอีออยกำลัง
ทำ
กินพริกเกลือก็น้ำปลาหวานกูบอกพางไปนู่นก่อน กูก็เลยเอาพริกเกลือมันใส่กระเป๋าไปไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวคนละอันเพื่อไปหากินข้างหน้า
เผื่อมีอะไรจิ้มใช่ไหม
พริกเกลือ
มันกำลังจะกินในไอ้มะม่วงมันอีนัดเนี่ยที่มันมันกำลังจะเกิดใหม่น้อยๆนะกำลังกรอบๆนะมันเอามา
พกไว้เลยนี่คือเกลือ ถ้าไปไหนชอบกินของเปรี้ยวนะพกติดกระเป๋าไปโลด
ก็พกพกไป
อ่า
ตอนนี้หิวกระท่อนสุดๆเลยนะ
เบิดแล้ว
บ้านไหนมี
มีทุกบ้านแหละ ถ้าไปหาซื้อ
ทอดหมดแล้วมันจะกระดอ
กินไหมล่ะ
ยกระดอน้อยๆก็อวดเขาแท้ๆเนาะ
จุก
ตัวใหญ่กระดอน้อยได้อไอ้ห่าเนี่ย
จุก
อย่าว่าเด้อพูดหยอกกันเล่น
เออ
จุกฟาดปากหนังตีด
ไอ้ดังเป๊ะนี่คือมันอยู่ริมฝีปากหรือว่ามันยังไงอะดังเป๊ะอะ
เดี๋ยวเจอติ่งมันจะรู้สึก
พวกแบบนี้มันชอบขี้โม้เด้
เออ
มันชอบโอ้อวดเจ้าของอะนะ
เออ
โมแมนกบเกินเรื่องจริงไง
เออ เออ
ลูกชิ้นก็มีปิดไว้เนี่ย
ไล่เอาแมงวันเอาไปหักกิ่งไม้มาให้ยายดำดูนะกิ่งแก้วนะลูก
เอานี่ปิดไว้เอาเด็กน้อยจะกินนะให้เด็กน้อยกินเลย
อื้อกิ่งไม้ไล่งอโอ้ยปิดได้เว้ย
เงาปิดไว้อย่างนี้แหละแม่มันจะขึ้น
ให้มีนานั่งไล่ก็ได้ดิ
อืมไล่ใส่ปากมันเลย
บ้านผู้ บ้านผู้ใดมีกระท่อน เอามาส่งเคราะห์เด้อเด้อ
เปิดเปิด
กำลังปลูกไว้อย่าเปิดลูก
มันจะไล่เอง เออ
มึงกล้าไล่เนี่ยมึงขยันเนี่ย
เอ้าไล่อะไรตรงนั้นแล้วโอ้มามามาโอ้ย
น่าอยากเข้ากล้อง
โอ้
เนี่ย
ยตาย
เขาเห็นเธอทั่วประเทศนะ ไม่ได้เห็นแค่ฉันคนเดียวเด้อ
วิดีโอไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไล่สดไม่ใช่
ไม่ไล่โซก็ช่างเพราะมันเข้า
วิดีโอ
YouTube ไง ก็เห็นทั่วประเทศไง
ปาด
สาธิโท
ปาดบังหน้าตา
เอาบังอะไร ฉันถ่ายเธอตั้งแต่อยู่นู้นแล้วนนต้นไม้นน
มาพัดเอง
ร้อยเอ็ด ตาย ตายไปเจ็ดสิบสองบาทร้อยเอ็ด
ทำมาทำงามๆแต่ไม่มีคนคนดูนะ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด ไล่ไอ้ไอ้ไม่ได้ไลฟ์สดแต่เอาลง
ยูทูบนี่
YouTube
ยูทูบอะค่ะ
ทันสมัยไหมล่ะยาดำ
เออ
มีนะ
มันก็ปากตะหนากพวกนี้แหละ
แมงวันหาไม่เจอไม่ต้องมือหรอกนี่นี่
โป้นี่เดียยายดำลงแล้วมีนา
อะไร
รูปดอกไม้แม่
สวยงาม
มีการติดรูปฉันอีกเดี๋ยวดูหน้าตาฉันกัน
ได้ถุงละสามร้อยเท่ๆ เขาหมเขาเห็นยาดำเอาลงอะเขาติดต่อเลยละถุงละสามร้อยจัดมาแล
เออ้ไม่พอขายดอก
ว เออ
มันเพิ่งจะออก ยังยังไม่ยังไม่หมดเนาะอีกแก้มแก้มไม่ได้เอามีดออกได้นี่
กินไปโลดเร่งทีเอา บอกให้เอามานี่แม่ไล่เอง
เอาให้ เอาพัก ให้เขาดูพ่อมึงอะพักเก็บฟอง
หืม
พักพักดีดี
นี่เด้พักอยู่นี่มีเด้อนี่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 
นี่ คุณอะเออ
มีพักเด้อถ้าสั่งทางไกลนี่ไม่ได้ แต่แถวหมู่บ้านได้อยู่เด้อ
ส่งได้
หมดแล้วไม่ไม่หมดหมดหมด
ส่งได้
ไม่ไม่มีแค่นี้จริงๆ
บ้านใกล้
เนาะ
ส่งได้
มีแค่นี้กูไปดูมาแล้ว <laughs> มึงอย่าไปโฆษณาขายหมดแค่นี้ในถุงเนี่ยนะถุงใหญ่ๆนั่น <laughs> ถุงใหญ่ที่เขาสั่งไว้ใช่ไหมร้อยโลกะร้อยโลเนาะกะร้อยโลก็หมดพอดีนะไปดูแล้วนั่นดิเขายังไม่มาเอา
ทำไมป้านิ่มกับมาแบบเสื้อสีส้มกันเลยวะ
เออ
เออกูใส่ทับก่อน เดี๋ยวมันจะเหมือนกัน
ไหนเสื้อสีส้มตรงไหน
น่ะ
นู่น
โอ้ยน้อยก็ไอ้นิ่มนะนึกว่าแต่สองคนน่ะมันออกมาจากบ้านเดียวกันเหรอ
อืม
ไม่ได้นัดด้วยนะ
กลัวเขาไม่รู้
มาคนละที
พรุ่งนี้จะออกเบิ้ลหรือมั้ง
เออสงสัย
สี่สี่เนี่ย
เออ ฝันดียังไปพากันไปนั่งต้นมะขามไม่ขอหวยขอเบอร์กันเลยนี่
อะไรไม่มีเวลานั่งดอกนั่งแป๊บเดียวไปต่อไปรีสอร์ทยังวะ
นี่
เออ ถ้าอยากได้ผัวใหม่ไปตรงนั้น
ป่าเต็ม
โอ้
นี่นาไปหยิบน้ำแข็งให้แม่ก้อนหนึ่งก้อนเดียวน้ำแข็งก้อนหนึ่ง
ตา เป็นตาไปเถอะเนาะ เป็นตาไปเถอะเนาะว่าได้อยากได้ผัวใหม่ไปตรงนั้น
หืม อืมเพราะไม่มีใครอยู่เลยนะ
โอ้เงียบ
ไม่มีใครเลยที่ไป
เงียบปิ๊บเลยสิ เป็นตานอนจังละติ
คือถ้าฝนตกอะไรมาอย่างคือ ที่เขาไม่ท่วม เพราะว่าเขาทำไว้อย่างดีเลย อืมคนดีแมงวันไม่มีหรอกปิดไว้คือเก่า อันนี้ใส่ถุงไปเอยใส่กระเป๋าไว้เด้เนี่ย
เอาเจ้าบุกินมาข้อจิพี่นิ่ม
เอาตัวนั้นก่อนเลยคนตัวดีตัวอย่าง
ข้อบ่เปรี้ยวเนาะ
ก็มันสู้เต็มที่เด้นี่
อืม
แท้จริงมันต้องสู้อีกใกล้ใกล้ฝไอไอนา
แต่พอมันแพงมันไม่ค่อยมี
แพงเลยโลยี่สิบห้าบาทเนี่ย
ป้าดซื้อเลยตั้งห้าสิบ
หมายถึงเข่ากำลังจี้อันนี้น่ะมันกำลัง มันมีอยู่ทุ่งนานั่นอยู่เจ้ามันมีลูกไหม
พาทางด้วย
อร่อยด้วยเนี่ยหมูเปรี้ยว รอส้มตำจนจะอิ่มเรากินบะข้อจนจะอิ่ม
ใครตำส่ง
อีนุ่ม
ฮะ
อีนุ่มละลูกอีนุ่มบอกให้มันตำให้กินปีนี้จะได้กินไหมเนาะ
นิ่มนิ่ม
ไหนบ้าง?